สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวมาดูหัวข้อนี้นะ มันจะเป็นข่าวดีนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้เนาะ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือน ไม่เกิน สาม เดือนแหละนะคะ ไพ่เนี่ยโดยปกติเราดูก็จะ ให้ผลไม่เกิน สาม เดือนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมเลยนะคะ แม่หมอจะเปิดด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ อืม จะได้เฮงๆเนาะ สร้างความเป็นมงคลให้กับพวกคุณด้วยนะคะ มาดูซินะว่า คุณจะมีข่าวดีอะไรนะคะ เร็วๆนี้นะ ว้าว achievement นะคะ การเจอเนื้อคู่ <laughs> การเจอเนื้อคู่หรือว่าการเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่นะ หนึ่ง สอง หุ้นส่วนธุรกิจ หุ้นส่วนชีวิต แบบนี้คุณจะเจอคนที่เข้ากันได้ คุณจะเจอคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เคมีตรงกันอะนะคะ คิดเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน ทำเหมือนกันเนี่ย คุณจะเจอคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ถ้าได้คู่เนี่ยจะเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะมีแต่คนสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็จะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อืม จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างดี เนาะ ทั้งคนช่วยเหลือทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีหมด มาดูต่อนะคะ โอ้ energetic movement โอ้ยมีแต่พลังงานดีๆอ่ะ ไพ่ที่สองพลังงานดีมากนะคะ อืม เกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองก็ดีนะคะ ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการงานทุกอย่างก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้ไปนู่นไปนี่ไม่หยุดเลย ขอขยื่นไพ่หน่อย นะ ไปนู่นไปนี่ไม่ได้หยุดเลย คือเหมือนแบบว่ามีอะไรเข้ามาให้ทำตลอด มีงานเยอะ มีงานเข้ามาให้ทำตลอดแบบเนี้ยนะคะ การเงินก็ดีหมดนะ หมุนเงินกระจายเลย เงินสะพัดเลย เป็นช่วงที่แบบ ดีมากๆอ่ะเนาะ พลังงาน แล้วคุณก็มีพลังในตัวเอง เป็นช่วงที่คุณมีพลังในตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย อืม มักจะ ทำแบบรวดเร็ว หรือว่าได้มาอย่างรวดเร็วนะคะ อืม รวมถึงการมีคู่นี่ด้วยนะ คุณอาจจะเจอในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ โอ้โห enlightenment จักระที่เจ็ดนะคะจักระที่สูงที่สุด เกี่ยวกับในเรื่องของญาณปัญญานะคะแล้วการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากๆสิ่งที่คุณขอพรที่คุณขอสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรงานที่คุณทำจะนำความประสบความสำเร็จและสิ่งที่ดีงามมาสู่คุณเนาะ รวมไปถึงความร่ำรวยเงินทองต่างๆนะคะเกียรติยศชื่อเสียงคุณได้มาหมดเนาะ enlightenment เนี่ยรวมไปถึงการมี sixth sense การหยั่งรู้มีญาณหยั่งรู้ด้วยมีญาณปัญญาด้วยบางคนถ้าไปในแนวสายสมาธิจะเติบโตในเรื่องของญาณปัญญามากๆนะตอนนี้จะก้าวหน้ามากๆเลยอืมจะก้าวหน้ามากๆนะคะ ดีอ่ะดีมากๆเลยนะคะพลังงานสวยแบบสุดๆเลยนะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะมาต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิ ไพ่ยิปซีจะบอกข่าวดีอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ โอ้โหใบแรก Emplacement คุณเห็นไหมเอ่ย โอ้โหความ ความร่ำรวยความสุขสบายเสน่ห์เหลือล้นคือต้องการอะไรอ่ะราศีกุมคุณมาครบเลยนะ เสน่ห์แบบเสน่ห์เหลือล้นความสุขสบาย ความสุขสบายความร่ำรวย ความสำเร็จเนาะไม่ว่าจะทำอะไรสำเร็จแข่งขันอะไรนี่มาที่หนึ่งนะคะมาเป็นตัวเต็งเลยแหละ อีกในหนึ่งนะคะมีเกณฑ์มีบุตรด้วยนะคะเออสำหรับบางคนบางท่านมีเกณฑ์มีบุตรช่วงนี้ต้องระวังให้ดีถ้าใครยังไม่อยากมีบุตรตอนนี้นะคะเออมีโอกาสที่จะมีได้นะ มาดูต่อนะคะ ว้าวหนึ่งคาถา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน อืม สิ่งต่างๆมันจะเป็นปาฏิหาริย์ นะคะความร่ำรวยเอ่ยความสำเร็จเอ่ย การเริ่มต้นสติปัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่ แม่หมอมองว่าถ้าคุณมีลูกช่วงนี้ดีนะดีมากด้วยนะคะ อืมลูกจะมีปัญญาเฉลียวจะฉลาดนะคะจะนำความเจริญมาสู่คุณ อืมบางอย่างมันเป็นปาฏิหาริย์น่ะนะคะเออการมีบุตรของคุณมันจะเป็นเหมือนแบบการได้รับปาฏิหาริย์เลยอะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะดีมากๆนะ อืม แปดดาบนะคะอืมบางคน ก่อนหน้านี้อาจจะอึดอัดหาทางออกกับชีวิตไม่ได้ นะราศีกุมรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนถูกตีกรอบไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะเอ่อจะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้อึดอัดไปหมดนะคะหาทางออกไม่เจอเลยแล้วใจร้อนแล้วก็รุ่มร้อนด้วยจากนี้ไปไม่ต้องกลัวนะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะอืม <coughs> มันจะหลุด คุณจะหลุดจากสิ่งที่ที่มันเป็นพันธนาการผูกรัดมัดคุณ ทำให้คุณอึดอัด อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะหลุดจากตรงนี้นะคะ โอ้โหหนึ่งถ้วย กรี๊ด <laughs> หนึ่งกระทะแล้วก็หนึ่งถ้วย คือคุณจะโชคดีไปไหนราศีกุมนะคะ หนึ่งถ้วย เหมือนเป็นรางวัลน่ะ เหมือนเป็นรางวัลแห่งความโชคดี คุณจะเจอความรักนะ เออคุณจะเจอความรัก คุณจะเจออะไรที่ มันดีๆอ่ะนะคะ ทุกอย่างมันเป็นปาฏิหาริย์จากฟากฟ้าหมดเลย นะคะ มันเป็นความโชคดี มันเป็นความสุข อืม บางคนเจอรักแรกพบนะคะ เออ มันเป็นรักแรกพบก็ได้ รักที่มันปิ๊งกันตั้งแต่แรก รักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันที่เห็นกันเลยนะคะ ว้าย <laughs> Lover เป็นยังไง โอ้ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่จริงๆแหละ คุณจะเจอรักแท้เลย นะคะ เป็นคู่สร้างคู่พรหมลิขิต ที่เขาจัดสรรมาเฉพาะคุณโดยเฉพาะ เห็นไหมบางคนที่แบบถูกรัดพันธนาการอ่ะ คุณจะหลุด คุณจะหลุดจากสิ่งเลวร้าย คุณจะหลุดอะไรจากอะไรที่มันเป็นบ่วงกรรมก็ได้นะ เออ หลุดจากอะไรที่มันเป็นบ่วงกรรม แล้วคุณจะได้รับความโชคดี โดยเฉพาะในเรื่องของคู่ ในเรื่องของเนื้อคู่ อืม มาดูต่อลุ้นน่ะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะ ว้าว เก้าถ้วย ความสุข สุขแบบมหาศาล คือแม่หมออยากจะบอกว่าของคุณน่ะ ความสุขมันเอ่อล้นมากๆเลยนะ มันมีความสุขตั้งแต่ใบแรกแล้วอะ ตั้งแต่ achievement ไพ่ของพระพิฆเนศแล้วอะนะคะ แล้วก็เนี่ยมาด้วยความสุข ความสุขทั้งนั้นเลย นะคะ คุณจะแฮปปี้กับชีวิตคุณมากๆเลย ในเรื่องของชีวิตคุณครอบครัว ความรักลูก หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะพึงพอใจมากๆ บางคนได้ลูกคุณดีใจมากๆเลยนะ อืม คุณดีใจที่คุณแบบตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนบางคนเฝ้ารอเขามานานแล้วอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มาสักทีนะ มาดูต่อนะคะ สี่ สี่ ถ้วย <laughs> สี่ถ้วยนะคะ อืม เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ เอ่อ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่แหละนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมปรารถนาของคุณ เนาะ อืม มันจะสมปรารถนาของคุณนะคะ อีกในหนึ่งไพ่ก็อยากจะเตือนด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยโอกาสมันเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วแต่ทำไมไม่คว้าเอาไว้ อืม อันนี้ไพ่ขึ้นมาบอกนะ เออบางสิ่งบางแม่หมอเท่าที่มองเห็นน่ะ บางทีคุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ โอกาสจากฟากฟ้า โอกาสที่เป็นปาฏิหาริย์เข้ามา แต่คุณไม่รับมันไว้อ่ะ อืม คุณเลือกที่จะ เอ่อทำอะไรเดิมๆหรือว่ามองในสิ่งที่ มันมีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย เออให้รับเอาไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดมันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้รีบรับไว้เลยแม่หมอมองว่าปาฏิหาริย์ทั้งนั้นสิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะรับไว้เลย High Priestess นะคะโอ้ ญาณหยั่งรู้นะคะการศึกษาการเรียนรู้ บางคนเรียนโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีการดูดวงหรืออีกในหนึ่งคุณเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาบางคนชอบฟัง ฟังคลิปเนี้ยคลิปดูดวงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเออฟังบ่อยเออฟังจนรู้แล้วอะอะไรแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออนั่นแหละนะคะเพราะคุณมีเซนส์แรงอืมมีเซนส์นะคะ อืม ห้าเอ่ออัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบ แม่หมอมองว่าช่วงนี้นะ ถ้ามีใคร ปองร้าย จ้องทำร้ายคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้นะอืมคุณจะรู้นะคะ คุณจะรู้ได้ด้วยญาณปัญญาของคุณเอง อืม แต่แม่หมอมองว่าเขาไม่น่าทำอะไรคุณได้คุณจะรู้ตัวก่อนอะนะคะว่าคนคนนี้คิดไม่ดีกับคุณ คุณคนนี้จะทำอะไรกับคุณอะไรแบบนี้นะคะอืม รวมไปถึง การพูดจาไม่ดี เออ เหวี่ยงใส่หรืออะไรก็แล้วแต่แหละนะคะอืม ว้าวหนึ่งเหรียญ ความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะคะ การเงิน การได้รับ ประทานพรแม่หมอจะบอกนะคุณได้ทั้งหนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้าคือดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเกี่ยวกับโชคลาภปาฏิหาริย์ความรักปาฏิหาริย์การงานการเรียนรู้การเริ่มต้นปาฏิหาริย์ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับโชค ได้รับ เงินทองของมีค่าต่างๆนะคะ ในเรื่องของเนื้อคู่อ่ะแม่หมอบอกเลยว่า คุณน่าจะเหมือนถูกหวยอ่ะ คุณได้คู่ครองที่ เขามีค่ามากๆอ่ะคือเป็นคนที่ดีมากๆอย่านะ เออเดี๋ยวคุณได้แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดีใจด้วยจริงๆนะคะแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะเปิดไพ่สำรับเล็กให้อีกนะคะมาดูซิสำรับเล็กจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับข่าวดีที่ชาวราศีกุมลัคนากุมจะได้รับนะมาดูซิข่าวดีอะไรนะคะ ว้าวเก้าถ้วยตอกย้ำเลยจริงๆความสุขสุขแบบสุดๆความสุขแบบมากๆ <laughs> มากจนไม่รู้จะมากยังไงแล้วอ่ะนะชาวราศีกุม เออคุณจะพออกพอใจ สมหวังสมปรารถนา ในสิ่งที่คุณอยากได้ คือมันทุกอย่างเลยไพ่คุณอะเรียกว่าพลังงานเฮงแล้วก็สุดยอดเนี่ยมาตั้งแต่ไพ่เปิดพระพิฆเนศแล้วนะคะที่เพชรบอกแม่หมอทายแล้วอะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณหวังเนี่ย เก้าถ้วยก็ขึ้นมาตอกย้ำถึงสองใบนะคะดีใจด้วยนะอืม อืมห้าดาบนะคะ ความใจร้อนอันนี้แม่หมอมองว่าขึ้นมาเนี่ยดาบขึ้นมาอย่างนี้สองใบละสามใบแม่หมอมองว่าคุณใจร้อนเหมือนกันนะเนี่ยนะคะเป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะต่อให้มีความสุขก็ใจร้อนอืม นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาเตือนนะเออว่า บางครั้งถ้าเราทำอะไรที่มันใจร้อนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่ออารมณ์ของเราอารมณ์และความรู้สึกอะไรเงี้ยมันเลยจะทำให้เราแบบไม่พออกพอใจอะไรง่ายอ่ะนะ อืม แต่โดยรวมพลังงานดีมากค่ะ อืม สี่ดาบนะคะเออ อยู่นิ่งๆบ้างก็ดีนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไพ่บอกว่ามันต้องรอก่อนนะคะต้องรออืมต้องรอต้อง สงบนิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืมหรือว่าบางคนป่วยก็จะหายป่วยนะคะหายเจ็บหายป่วย อืมบางคนนอนติดเตียงคุณจะฟื้นขึ้นนะคะอืมคุณจะแบบดีขึ้นมากๆอาการดีขึ้นมากๆถ้าใครป่วยป่วยนะคะ หรือบางคน ติดกับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอมองว่าบางคนไปปฏิบัติธรรมนะได้ปฏิบัติธรรมแบบปิดวาจาตอนนี้ถ้าคุณไปนะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้ละได้ปัญญาญาณ อืมนะคะมีไพ่ Enlightenment เกี่ยวกับปัญญาญาณเป็นจักระที่สูงที่สุดด้วยแล้วไพ่ High Priestess ติดกับไพ่ High Priestess ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับบางคนถ้าไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนาญาณนะคะสภาวะธรรมคุณจะก้าวหน้าแบบขั้นสูงเลยแหละ สภาวะจะสูงขึ้นมากนะคะอืม อืม คิงถ้วย เนื้อคู่ของคุณนะคะมีเกณฑ์เจอจากแดนไกลก็ได้นะคะ อืม เจอจากแดนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษาต่างแดน อืม อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญปิดท้ายด้วยเหรียญอีกแล้วนะคะ ตอกย้ำเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะคะเออการเงินจะดีขึ้นแหละ การเงินจะคล่องขึ้น อย่างที่บอกแม่หมอบอกว่าจริงๆแล้วการเงินมันคล่องมากๆเลยนะคะ คล่องแบบสุดๆเลยแหละนะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ดีทั้งเรื่องโดดเด่นมากๆ คือเรื่องความรัก ความร่ำรวย ความสุขสบาย การเงิน คือแทบจะครบครบทุกอย่างเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ